สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ Shetar อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพี่ Shetar ก็จะชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกบวกนะคะ 30 40 50 นะคะ ก็ไม่เป็นไร เรายังสวยได้นะคะ กลับมาสวยใสด้วยการแต่งหน้านะคะ พี่ Shetar ก็ มีวิธีแนะนำในการแต่งหน้าง่ายๆ แต่งตามได้สำหรับใครที่แต่งหน้าไม่เป็น ไม่ค่อยได้แต่งหน้า ก็ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูคลิปพี่ Shetar ได้ เพราะว่า พี่ Shetar แต่งหน้าแบบ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อน อุปกรณ์ไม่เยอะ แต่งตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนใครที่แต่งหน้าเป็นอยู่แล้ว แต่งหน้าเก่งอยู่แล้วนะคะ ก็มาเป็นเพื่อนกันกลับมาแต่งหน้ากันอีกครั้งนะคะ กลับมาสวยใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวัย 40 บวกนะคะ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ สำหรับตัวครีมรองพื้นนะคะ พี่ Shetar ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เป็น cushion หัวเห็ดนะคะ พอเปิดมานะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วเขาก็จะมีฟองน้ำมาให้นะคะ เราก็จิ้มไปที่ตัว cushion กดเข้าไปเลยนะ เสร็จแล้วก็จะมีเนื้อ cushion ออกมา เราก็เอามากดๆนะคะ ที่หน้าเรา เนื้อ cushion ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คืออีกตลับหนึ่งนะ ก็จะเป็นเนื้อ cushion แบบนี้ เราก็มาจิ้มจิ้มได้เลย แบบนี้นะคะ ก็จิ้มจิ้มไปให้ทั่วๆหน้ามัน ตัวนี้นะคะ เขาก็จะแบบใช้ง่ายแล้วก็ไม่ตกร่อง ไม่ทิ้งความมันเอาไว้ สักเท่าไหร่ นิดหน่อย แล้วเราก็ใช้แป้ง ซับลงไปอีกทีนึงมันก็จะโอเคละ ในระหว่างวันก็แทบจะไม่ต้องเติมเลย อ่ะ อันนี้นะคะ พาเลตนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขรูปหน้านะคะ โดยใช้สีอ่อนนะคะ ลงตรงที่บริเวณ สันจมูกอย่างนี้ เพื่อสร้างแสงนะ แล้วก็หน้าผากอย่างนี้นะคะ ร่องแก้มเนาะ ใต้ตาหมีแพนด้านะคะ หางตานะคะ มุมปากแล้วก็ที่คางอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้สีเข้มเนาะ เราก็เอามาไล่ที่กรอบหน้าเราอย่างนี้ เพื่อสร้างกรอบหน้าให้ดูแคบลง ดูหน้าผากแคบลง แล้วก็เอามา ตัดกรามนะคะ เพื่อจะทำให้ดู หน้าเล็กลงอย่างนี้ เห็นไหม พอมองอย่างนี้เหมือนหน้าแคบลงเนาะ หน้าเล็กลงนะคะ แล้วก็เอามาไล่ที่ข้างจมูกอย่างนี้ นี้ เห็นไหมคะ มันก็จะดูเหมือนดั้งเราโด่งขึ้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็ลงแป้งได้เลยค่ะ ก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอามากดๆไปทั่วหน้าเลย เห็นไหม แค่นี้ก็ หน้าก็จะ เนียนเรียบขึ้น ในส่วนของตัว พาเลตแต่งหน้านะคะ วันนี้ก็จะแนะนำเป็นเซตนี้ โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวจะใช้สีชมพู2อันนี้นะคะ สีหวานมากเลย ทีนี้เราก็มาใช้ตัวสีทาตานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ เสื้อก็จะออกแบบว่าม่วงๆเนาะ ชมพูม่วงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวใช้ สีขาวเนี่ยนะคะ เป็นสีลงรองพื้นก่อนเนาะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีม่วงนี้นะคะ ก็ไล่ลงไปที่ใต้ตาด้วย แล้วก็ใช้สีชมพูอันนี้นะคะ อยู่ข้างๆกัน แบบนี้ สีหวานเนาะ หวานมากเลย แล้วก็ในนี้เขาจะมีลิปสติกมาให้ด้วย เดี๋ยวขอกรีดอายไลเนอร์ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าได้เลยค่ะ นี่ไปข้างละ10ครั้งนะ เสร็จแล้วก็เอามัสคาร่ามาปัดได้เลย อีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาทาลิป โดยที่เราจะใช้ลิปที่เขาให้มาอยู่ในพาเลตนี้เลยนะคะ ใช้สีไหนดี เอาสี ไหนดีอะ สีนี้ละกัน แจ่มดิ ก็คือผสมสีนี้เข้าไปด้วย มันก็เลยหวานขึ้น ก็เลย ได้สีใหม่ <laughs> เอ้ย นะ ดีงามพระรามแปด เมื่อกี้นะคะ พี่ชิต้านะคะ ก็ใช้บลัชออนนะคะ ก็ใช้มันหมดทุกสีนั่นแหละ ปลืดปลืดปลืด แล้วก็ลงไปที่แก้ม หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้สีขาวก่อนเนาะ แล้วก็มา ม่วงนี้ แล้วก็มาชมพูนี้ แล้วก็ต่อด้วยลิปสติกนะคะ ก็คือสีนี้ แล้วก็เติมสีนี้เข้าไป ก็ได้แบบนี้ ง่ายไหม จบในพาเลตเลยนะ ง่ายๆ แต่งตามง่ายมากเนาะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้กลับมาดูแลตัวเองนะคะ จริงๆเราก็ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวเรานี่แหละ อย่างน้อยเราก็ ดูดีนะคะ ดูดียัง ไม่ได้ดูแบบ ไปไกลเท่าไหร่ ถึงจะไปไกลแล้วก็ย้อนวัยทันนะ ย้อนวัยด้วยการแต่งตัว แต่งหน้า ทำผม เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนใหม่ให้ดูเด็กลง จะทำทรงอะไรก็ได้ให้มันดูแบบไม่เป็นอีเพิงอะไรอย่างเงี้ย แบบ ให้มันดูเรียบร้อยอะค่ะ คือแบบ อย่าให้มันแบบกระเซาะกระเซิงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าก็แค่ลูบๆให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดีไซน์อะไรให้มันแบบ รู้สึกว่ามันพอดีอะไรเงี้ย ไม่ดู รกรุงรังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดูแบบ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไป แล้วก็ หันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะคะ ทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หาอาหารเสริมดีๆ เรา ควรจะทานอะไรในวัยของเราอะไรอย่างเงี้ย วิตามิน ทั้งหลายแหล่ วิตามินรวม วิตามินซี คอลลาเจน อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะมากมายนะ อย่าปล่อยตัวเองให้แบบ สุขภาพทรุดโทรม ปล่อยให้หน้าตาดูโทรมๆเนาะ ชวนให้กลับมาสวยใสอีกครั้งนะคะ ในวัย 40 กลับมาสวยด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ กลับมาแต่งหน้านะคะ ดูแลตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ